รักชีวิตคิดถึงคิว
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการกันครับ ภาคเกษตรถือว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่าน เกิดความมั่นคงในอาชีพนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายในการพัฒนาร้านค้าสหกรณ์ให้เป็นจุดจำหน่ายสินค้าสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในแต่ละจังหวัด จำหน่ายสินค้าดีมีคุณภาพมากมายหลายรายการ และเพื่อเป็นช่องทางนะครับให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าสหกรณ์ได้มากยิ่งขึ้น ยังมีการผลักดันนะครับให้สหกรณ์เป็นศูนย์รวบรวม และจัดจำหน่ายผลผลิตที่มีคุณภาพให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องนี้กัน โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ครับนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องบอกก่อนนี้นะครับว่าตอนนี้โครงการต่างๆของกระทรวงเกษตรได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็พี่น้องประชาชนมีการตื่นตัวมากสำหรับโครงการที่ท่านทำอยู่นะครับอยากให้ท่านพูดถึงนโยบายสำหรับเรื่องของการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจนะครับร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เป็นยังไงบ้างครับท่าน
คือต้องบอกว่าพี่เองเป็นคนต่างจังหวัด
ครับผม
ใช่ไหมก็ค่อนข้างที่จะเห็นท้องไร่ท้องนา แล้วก็เห็นคนที่เอ่อทิ้งพ่อทิ้งแม่เข้าไปในกรุงเทพนะคะเราก็เอคิดว่าเอ๊ะเราก็เคยนึกอยู่เหมือนกันอยู่แล้วว่าเอ๊ะว่าทำไมถึงไม่กลับมาทำเกษตรกรนะคะพอดีมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีโครงการนี้เอามาให้กับเกษตรกรของประเทศไทยแล้วก็จริงๆก็คือว่าโครงการคำว่านำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านเนี่ยเราเริ่มมกราใช่ไหมคะเราเริ่มตั้งแต่เดือนมกราพอเราเริ่มขึ้นมาได้หนึ่งเดือนปั๊บพอกุมภาแล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จก็มีเรื่องโควิดก็เลยทำให้เราจะต้องหยุดโครงการนี้ไประยะเวลาหนึ่งค่ะ
ครับ อืม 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 ครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับเรื่องของการพัฒนาต่างๆได้ข่าวว่ามีการเปิดตัวเรื่องของร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ที่กรุงเทพมหานครเมื่อปลายปีมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับร้านค้าสหกรณ์พระนครจำกัด
คือสหร้านไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เนี่ยมีคนมาลงทะเบียนประมาณแปดสิบสหกรณ์นะคะประมาณแปดสิบสหกรณ์แล้วก็เครือข่ายของผู้ที่จะมาส่งสินค้าเนี่ยสี่สิบกว่าแห่งก็ถือว่าได้กระจายออกไปเยอะแล้วนะตอนนี้เราเริ่มทยอยอบรมไปทีละครั้งละสิบสิบพอดีมีเรื่องโควิดมาก่อนก็เลยทำให้หยุดการอบรมนะคะแล้วก็อย่างที่เราไปสหกรณ์ที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแต่ดูจากสหกรณ์ที่ตราดนะคะที่ตราดเนี่ยก็ฟังจากที่ผู้จัดการก็บอกว่าตอนที่ยังไม่อบรมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จัด
อืม โอ้โฮครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
shelf ได้สวยพอได้รับการอบรมไปปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยจัด
อืม
shelf สินค้าได้สวยขึ้นแล้วก็ทำให้ผักเนี่ยแล้วเราก็มีการตรวจสอบโดยเกษตรจังหวัดจะมาตรวจสอบว่าผักเนี่ยมีสารเคมีไหม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีใบรับรองซึ่งสามารถไปเปิดดูได้เลยรู้แหล่งที่มาที่ไปในจังหวัดนั้นๆได้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมผลผลิตเด่นๆจากวันนี้ที่ท่านลงพื้นที่ที่จังหวัดตราดสหกรณ์ที่นี่มีจำหน่ายสินค้าอะไรเด่นๆบ้างครับท่าน
โอ้โหต้องบอกว่ามีผักที่เราไปดูเอ่อเป็นผักสลัด
อื
นะคะเป็นผักสลัดอย่างหนึ่งนะคะเอ่อซึ่งเป็นตัวเองก็เอามาเยอะเลยนะคะทั้งแตงกวาด้วยอะไรด้วยนะซึ่งยี่สิบบาทโอ้โหในกรุงเทพเราซื้อถุงสองร้อยกว่าใช่ไหมช่วงหน้าแพงๆพอหน้าแพงเขาก็จะลดมาเหลือร้อยกว่าอะไรเงี้ย
มครับผม ครับผม <chuckles> โอ้ ใช่ครับท่าน ครับ อืมครับ
เสร็จแล้วเรามาเห็นแล้วโอ้โห อันนี้ยี่สิบบาท
ถูกด้วยคุณภาพดีแถมที่สำคัญคือดึงเข้าโครงการเกี่ยวกับการปลูกผักอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับที่ท่านริเริ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โครงการอย่างนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ทั่วประเทศเริ่มมีความตื่นตัวเรื่องของสุขภาพมากขึ้นท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
คือก็ตอนนี้มีการเปิดตัวข้าวเกษตรอินทรีย์
อืมครับผม
ใช่ไหมข้าวเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ต่างประเทศยอมรับมากขึ้นแล้วก็พอเรามีเรื่องการให้ความสำคัญกับตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มสั่งของที่เป็นเกษตรอินทรีย์ต่อไปไม่แน่นะคะผักเราเนี่ยที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะออกจากประเทศเพื่อนบ้านและออกจะไปสู่นานาประเทศได้เลยเพราะเขาความเกิดความมั่นใจว่าเฮ้ยเขาตั้งใจทำเกษตรอินทรีย์จริงๆแล้วเรามีที่ตรวจสอบจริงๆแล้วเราเริ่มมาจากการพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน
ครับ อืม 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 อืม
และในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ย
ครับ
ใครจะไปทราบคะว่าสักวันหนึ่งเราไปประเทศยุโรปมันอาจจะไปเปิดอยู่ในยุโรปก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
Worldwide ไปใช่ไหมครับและที่สำคัญต้องบอกว่าประเทศไทยได้ขึ้นชื่อเรื่องของเป็นครัวโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานต่างๆทางกระทรวงเกษตรเน้นย้ำนะครับเรื่องมาตรฐานทีนี้โครงการดีๆอย่างนี้นะครับมีพี่น้องสหกรณ์อีกจำนวนมากที่สนใจโครงการเรื่องของการปรับเปลี่ยนร้านค้าสหกรณ์ให้เป็นรูปแบบการขายแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ต้องมีจุดเด่นจุดสำคัญอย่างไรบ้างครับถึงเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับท่าน
ใช่ค่ะ คือมันก็ต้องมีร้านของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะขายพวกเอ่อ คือของใช้ประจำบ้าน
อืมครับผม
นะคะก็ต้องแยกออกมาให้ชัดเจนให้ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีการอบรม
ครับ ครับ ครับ
นะคะอบรมก็จะมีทางอาจารย์ทางกระทรวงเกษตรแล้วก็ทางส่งเสริมสหกรณ์
ครับ ครับ
แล้วก็ทางกรมตรวจบัญชีจะมาสอนให้ทำบัญชีต้องทำแบบไหนใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกต้องมีบัญชีด้วยนะคะพอเราเข้าสู่ระบบบัญชีแล้วทุกอย่างมันก็จะดี
อืมครับ อืม เรียกว่ากระทรวงเกษตรก็ สั่งการไปแหละให้หลาย ๆในกรมมีการรับผิดชอบทำงานร่วมกันมากขึ้นที่สำคัญเรื่องของบัญชีสำคัญมากๆให้ท่านพูดเรื่องนี้หน่อยครับว่าจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ สำคัญมากเลยค่ะ
ๆ แล้วเกษตรกรบางคนเรื่องรายได้ต่างๆ การขายดีมากแต่เรื่องของการจัดการทำบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยบางทียังละเลยท่านมองเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือพอ พอมันมีปัญหาเรื่องบัญชีนะคะ
ครับ
มันก็อาจจะไปติดค่า คาดว่าจะศูนย์
อืม
อย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็เลยทำให้
ครับ
อ่า สหกรณ์บางสหกรณ์อาจจะ อ่า หมดกำลังใจใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เริ่มมีพี่เลี้ยงออกไป
อืมครับผม
เราได้บรรจุพนักงานนะคะ
ครับ
ที่เป็นพนักงานจ้าง
ครับ
ให้ออกไปสอนในการทำบัญชีในสหกรณ์ต่างๆ
ครับ
เพิ่มขึ้น ก็หลายร้อยท่านอยู่นะคะจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องแยกเป็นระบบบัญชีทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม โอ้ อืม
แม้กระทั่ง อ่า พืชผัก
อืมครับ
เราต้องการความหลากหลายใช่ไหม
ครับ
เราปลูกแปลงผักเนี่ย เรามีต้นหอมผักชีอ่า
ครับ
เราก็รู้แล้วต้นหอมผักชีเนี่ยเราจะขายได้วันละเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ เอ่อ แตงกวาเก็บได้วันไหน
ครับ
แต่เงินเก็บคืออะไร ก็ต้องเป็นไม้ยืนต้นอย่างน้องเขาทำเนี่ย
อืม ใช่
เขาทำทุเรียน
ครับ
อ่า เงาะ
อืม
เราก็มี เรามีรายได้อยู่ประจำอยู่แล้ว อันนี้
อืม
คือออมทรัพย์
โครงการมันจะเข้ากับโครงการที่เชื่อมโยงเลยดึงน้องๆเกษตรกรที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกลับมาถิ่นโครงการนี้ครับเป็นไงบ้างครับท่าน
จากการรวบรวมมาเนี่ย สิ่งที่ใครคิดว่า โอ้โห จะต้องใช้เงินจริงๆแล้วนะคะ
ครับ
การนำลูกหลานเกษตรกรและเด็กรุ่นใหม่
ครับ
จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความพร้อมอยู่บ้างแล้ว
ครับ
นะคะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะได้ก็คือตลาด แล้วก็เทคโนโลยี
อืม
แล้วก็ความรู้
ครับ
การแปรรูปนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างในปัจจัย ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันหาได้ไม่ยากอยู่แล้วขอให้
อืม
เอ่อ มีความมุ่งมั่นในตัวเองแค่นี้เอง
ครับ อืม
แล้วก็เงินเป็นปัจจัยหลังต่างหากที่เขาอยากจะได้แหล่งเงินทุนที่เราจะส่งเสริมให้อยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม อืมต้องบอกว่าตอนนี้โครงการนี้มีเอ่อน้องๆเกษตรกรที่กลับมาบ้านในโครงการนี้มากน้อยขนาดไหนครับท่าน
คือตอนนี้ได้ตรวจสอบไปประมาณตก ห้าพันสามร้อย แล้วค่ะ
เยอะมากๆนะครับห้าพันสามร้อยห้าพันกว่าราย
อืม ห้าพันกว่ารายแล้วนะคะที่เราได้ทำ ที่ ที่ได้ ที่ ที่ได้ออกไปสำรวจนะคะ
ครับครับ
ที่ยังยืนยันว่า เอ่อ ยังคงทำอยู่ และที่เหลือนี่เราก็จะทำ
อืม
เอ่อ ต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็คงจะได้ครบ
ส่วนมาก ห้าพัน กว่าเนี่ยเขาเอ่อปลูกพืชผลอะไรครับโดยส่วนมากหรือเป็นพืชผักสวนครัวหรือพื้นที่
บางคน บางคนก็พ่อแม่เนี่ยทิ้งไร่นาเอาไว้รกร้างนะคะตัวเองก็อยากจะมาทำว่า
อืมครับผม
เอ๊ะ ถ้าเกิดตัวเองทำแล้วเนี่ย ตัวเองจะขายที่ไหน ใช่ไหม
อืม
เราก็บอกว่าเรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์และตรงนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมี
อืมครับ
เอ่อ สหกรณ์แต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
สหกรณ์เนี่ยเขาจะมีวัน วันของเขาจะมีวันจันทร์วันอังคาร
ครับ
แล้วแต่ทางสหกรณ์นั้นๆเกษตรนั้นๆ
ครับ
จะมีหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์
อืม
แล้วก็บางทีก็เป็นหนึ่งเดือนนะคะ คือตลาดจริงๆแล้วอยากให้ไปเปิดตลาดดูจังหวัดของตัวเองก่อนเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้คือคน
อืมๆ
เอ่อ ค่อนข้างจะหาเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วค่ะ
ใช่และที่สำคัญก็คือจุดเด่นแต่ละจังหวัดก็จะต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นเอาความเขาเรียกว่าความแข็งแรงของจังหวัดพืชผลที่แข็งแรงของเรานั้นเป็นจุดเด่น
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้ท่านลงมาที่จังหวัดตราดมาเจอน้องๆพี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่กลับมาบ้านในโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากตรวจเยี่ยมแล้วความตั้งใจและก็ผลผลิตของที่นี่
คือตอนแรกอะสิ่งที่เราทำอะไรไปก็แล้วแต่ เรา เรา เรารู้นะคะว่าเรามีความมุ่งมั่น
ครับ
เราอยากทำ แต่สิ่งไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับกำลังใจน้องๆ เหมือนเหมือนเราไปให้เขานะคะแต่อยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนที่พูดมาคือให้กำลังใจเราเออ
อืม ครับ ก็ให้กลับมาทางกระทรวงเกษตรด้วย
ใช่ เหมือนกับว่า น้องๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะรัฐมนตรีมาแล้วรัฐมนตรีคงจะมาให้กำลังใจ แต่ท่านทราบไหมคะว่าสิ่งที่น้องๆพูดมาคือกำลังใจของเราเลยนะทำให้เราคิดว่าเราต้องสู้
ครับ อืม
แล้วเราคิดว่าเราจะต้องทำอันนี้ต่อไปนะคะคราวนี้เนื่องจากว่าใครเขาจะเห็นโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการเล็กๆซึ่งไม่มีความสำคัญก็ได้
อืม อืม ครับ
หรือทุกคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เติมเต็มข้าวในหม้อข้าวของครัวเรือนใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับ
ทำอย่างไรเราถึงจะให้คุณภาพชีวิตของทุกบ้านทุกครัวเรือนได้ดี
อืม
ข้าวสารต้องเต็มถัง
ครับ
ใช่ไหมคะข้าวต้องเต็มหม้อข้าวสุกก็ต้องเต็มหม้ออืม
อืม ครับ ยิ่งมันตรงกับสุภาษิตไทยเลยนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ค่ะ ในนามีข้าว
อันนั้นเพราะไทยแลนด์ของเราก็จะเป็นเศรษฐกิจที่มั่นคงยั่งยืนนะครับสุดท้ายอยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยรวมถึงพี่น้องเกษตร รวมถึงพี่น้องของสหกรณ์ด้วยนะครับ โครงการแบ่งเป็นสองโครงการนะครับ โครงการนำลูกหลานเกษตรนะครับกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตร แล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือเรื่องของโครงการซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เรียนเชิญท่านครับ
คือการโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านนะคะจริงๆแล้วโครงการนี้มันเป็นโครงการซึ่งเป็นที่ทราบดีว่าตอนนี้เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเยอะเกษตรกรของประเทศไทยเราเนี่ยมีแต่ผู้สูงอายุ
ครับ ครับ ครับ
เราก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยได้มาสานต่ออาชีพของบรรพบุรุษของเรานะคะ
ครับ
บอกได้เลยว่าน้อยคนมากเลยค่ะที่จะมีบรรพบุรุษที่ไม่ได้ทำไร่ทำนานะคะก็ต้องมีบรรพบุรุษที่ทำไร่ทำนาทำไมเขาถึงได้อยู่ได้ประเทศไทยเราทำไมรักษามาได้ถึงป่านนี้
อืมใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ต้องห่วงก็คือว่าขอให้ทำเถอะค่ะเรามีการตลาดรองรับอยู่แล้วเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตในจังหวัดนั้นๆคอยรองรับอยู่แล้วแล้วก็ส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็เป็นตัวรองรับอยู่แล้วแล้วก็สหกรณ์แต่ละจังหวัดเขาก็ดูแลแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ครับ เรียกว่าอันนี้เป็นคำเรียกว่า confirm นะครับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มั่นใจได้นะครับทำเกษตรไม่จนอีกต่อไปแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างมากครับ ขอบพระคุณครับท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจบรายการวันนี้ เราเคยเห็นสัญลักษณ์ คิว บนตัวสินค้าเกษตร แต่ทราบไหมครับว่าเป็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมาย คิว จะแสดงให้เห็นว่าสินค้าเกษตรและอาหาร ทั้งสินค้าพืช ปศุสัตว์ และประมง เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย มีระบบการผลิตที่เป็นไปตามมาตรฐาน เมื่อผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมาย คิว นะครับ ก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้านี้มีคุณภาพ มีความปลอดภัย บริโภคอาหารได้อย่างสบายใจครับ รักชีวิตคิดถึงคิว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Farm Planet ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ